สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงประจำวันที่1ถึง15 มีนาคม พศ 2567 นั่นเองนะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ และเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปดีๆออกมานะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่กด Super Thanks ให้อาจารย์มากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์มากๆเลยนะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอด ID ด้านล่างมาได้เลยนะ อาจารย์มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ ใครที่สมัคร VIP 999 บาทถามไม่จำกัดคำถามตลอด 30 วันนะคะ อาจารย์จะแจกวอลเปเปอร์เสริมดวง เฉพาะบุคคลนะคะ ให้ไปเลย 199 บาทนะ หรือว่าใครสนใจอยากได้วอลเปเปอร์เสริมดวงแล้วก็ของมงคลต่างๆนะคะ ก็ทัก ID ด้านล่างมาได้เลยนะ ดวงของคนที่เกิดราศีสิงห์หรือว่าลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะ ในช่วงแรกอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ อาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่สดๆนะคะ ในทุกๆคลิปเพื่อความแม่นยำนะ ใครที่รอไม่ไหวนะ ให้เลื่อนไปในช่วงของการทำนายได้เลยนะคะ ใครที่กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ แล้วก็กด Super Thanks ให้อาจารย์นะคะ อาจารย์ขอบคุณมากๆเลยนะ มันเหมือนเป็นกำลังใจเป็นเลือดหล่อเลี้ยงให้อาจารย์นะคะ มีกำลังในการทำคลิปดีๆออกมาให้ฟังกันนะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ มาเริ่มกันที่สุขภาพกันเลยนะคะ สุขภาพ อาจารย์จะขออนุญาตใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายเนาะ สุขภาพค่ะ ร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่นะ สามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ แต่ว่าให้ระวังเรื่องระบบสืบพันธุ์หรือว่าโรคติดต่อทางเพศนะคะ อาจจะมีอาการแปลกๆนะ อาจจะต้องรีบไปตรวจแล้วก็ไปปรึกษาแพทย์ดูเนาะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนสุขภาพอื่นๆแข็งแรงดีจ้า มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะ ถ้าในปัจจุบันเนี่ยคุณมีความโชคดีอยู่แล้วนะ อาจจะมีโอกาสได้โชคเพิ่มเข้ามาอีกหลายเด้งนะคะ และก็จะได้รับเงินพิเศษหรือว่าการแบ่งเปอร์เซ็นต์จากการทำงานด้วยนะ มีผลพลอยได้เรื่องเงินช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเรื่องโชคมาเต็มๆเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ออราเคิลกันเลยนะ มาเริ่มกันที่ไพ่ออราเคิล เรื่องการงานกันก่อนเลยนะคะไพ่ใบแรกบอกว่าการงานนะใครที่อยากลงทุนทำธุรกิจอะไรในช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงดีของคุณมากๆเลย ดวงการงานของคุณนะคะมาแล้วนะจะเป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มทำอะไรใหม่ๆใครที่คิดอยากทำอะไรอยากลงทุนอะไรนะคะในช่วงนี้นะ ทำได้เลยเป็นจังหวะที่ดีนะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในสายงานที่ทำอยู่คุณก็จะได้รับโอกาสดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานนะ ทีนี้ เป็นช่วงที่คุณหักโหมในการทำงานด้วยเหมือนกับว่าพอมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็จะกดดันตัวเองเนาะอย่ากดดันตัวเองมากนะคือพยายามทำอะไรเนี่ยให้เสร็จทีละอย่างดูเหมือนกับว่างานที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาเยอะแล้วก็เหมือนกับว่าคุณมองว่ามันเป็นโอกาสทั้งนั้นเลยอะทำให้คุณแบบอยากทำไปซะทุกๆอย่างเลยทีนี้เอาเท่าที่ไหวนะเอาเท่าที่ตัวเองไหวนะคะแล้วก็ คุณเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการทำงานมากๆเลยในช่วงนี้เนาะ อาจจะมี คนที่คุณนับถือเป็นไอดอลหรือว่ามีเครื่องรางของขลังนะคะของครูอาจารย์หรือตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเนี่ยเป็นที่เคารพน่านับถือของคนอื่นๆในช่วงนี้ด้วยนะ ต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินส่วนมากนะคะจะใช้เงินไปกับอาหารการกินนะคะหรือว่าอาจจะต้องใช้เงินไปกับการแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะคะในช่วงนี้หรือว่าช่วงที่ผ่านมาเนาะ คุณจะมีการลงทุนหรือว่าใครที่ลงทุนอะไรไว้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ ดูจากผลกล้วยเลย ดูจากผลกล้วยเลยนะ คุณจะได้รับผลตอบแทนในเรื่องของการเงินดีมากๆเลยนะ และใครที่มีเป้าหมายทางการเงินเนี่ย ที่ต้องการทำให้ได้เนี่ย มันอยู่ในขั้นตอนที่คุณเนี่ยกำลังวาดฝันให้เป็นรูปเป็นร่าง มีเงินเย็น เงินออมอยู่จำนวนหนึ่ง หรือให้ระวังการลงทุนที่เชิญชวนจากการบอกว่าจะได้ผลตอบแทนที่เกินจริง ให้พิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนทำอะไรนะคะ มาต่อกันที่ความรักค่ะ ความรักของอาจารย์จะมีทั้งหมด 3 สถานะด้วยกันนะ จะมีสถานะโสด คนมีคู่ แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคู่เนี่ยคือคนที่คุยแล้วก็คบกันนะคะ เกิน 6 เดือนขึ้นไปเนาะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันยังไม่ถึง 6 เดือนนะจ๊ะ อ่ะ มาเริ่มกันที่คนโสด คนโสดจะเจอคู่ที่ต่างคนต่างมี power มีพลังที่เก่งทั้งคู่เลย เป็นคนที่เก่งมากๆ เก่งกับเก่งเนี่ย มาเจอกันเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ นะ คนโสดจะเจอคนเก่งนะ เก่งเหมือนคุณ ทีนี้ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีฐานะมั่นคงนะ หรือว่าเจอคนที่มาส่งเสริมทำให้เราเนี่ยมีฐานะที่ดีนะคะ และเขาเป็นคนจิตใจดีด้วย คนคนนี้เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอาใจเก่ง ดูแลเก่งนะ perfect perfect คนโสดไม่มีอะไรจะพูดมากแล้ว perfect สุดๆอ่ะคนมีคู่กันบ้างนะจ๊ะ คนมีคู่คู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่ง่ายๆ กินอะไรก็ง่าย อยู่ก็ง่ายทำอะไรก็ง่ายเนาะ แล้วก็ในช่วงนี้นะ มีเกณฑ์การเดินทางไปไหนกับคนรักอยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่ามีแผนในการที่จะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันได้นะ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าความรักของคุณเนี่ยเริ่มหมดความหลงไหลในกันและกันแล้ว เหมือนจะมีใครบางคนนะคะ ไม่คุณก็เขาเนี่ยเหนื่อยจากการทำงาน เหนื่อยจากการใช้ชีวิตนะ มันเลยทำให้ รักแต่ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ใส่ใจกันเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนบรรยากาศ กันบ้างเนาะ คนมีคู่นะจ๊ะ ต่อไปคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ว้าว ว้าว เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้น เป็นความรัก แต่ว่าเพิ่งเริ่มเองแต่รู้สึกเหมือนคนในครอบครัวเลยนะ ทีนี้ไม่ใครก็ใครคนหนึ่งเป็นคนที่ชอบควบคุม มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกอึดอัด เนาะ คือควบคุมไปซะทุกอย่างเลยอะมันไม่ได้นะคะ คือต้องปล่อยให้เขาเนี่ยเป็นตัวของตัวเองบ้าง หรือว่าเขาอาจจะทำให้คุณอึดอัด แต่ว่ามันจะผ่านช่วงนี้ไปได้ เพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงของการเริ่มต้นนะคะจะหมดทุกข์หมดโศกเนาะ อาจจะแก้ปัญหาในช่วงนี้ได้นะจ๊ะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีมีข้อความอะไร ฝากถึง คุณคะ ว้าวแม่ไพ่พระแม่การีหมายเลขที่44นะ ในฐานะ ผู้ที่ทำหน้าที่รักษาคนอื่นพระแม่ท่านทราบเจตนาอันดีในการที่จะช่วยคนและท่านจะช่วยให้เราสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้โดยปล่อยวางความรู้สึกทางอารมณ์ไพ่ใบนี้ต้องการสอนให้เรารู้จักปล่อยวางในบทบาทที่ทำจงใช้ชีวิตอย่างอิสระและเป็นตัวเองอย่างแท้จริงโดยไม่ยึดติดกับสิ่งใดซึ่งจะส่งผลให้คุณเกิดการตื่นรู้และเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงมีอิสระที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็นไพ่บอกว่าคุณคือถ้วยที่บรรจุอนาคตที่สวยงามเพื่อที่จะรับพรจากเบื้องบนให้มากขึ้นจงเปิดใจรับสิ่งที่แปลกใหม่และไม่คุ้นเคยนะคะขอให้คุณนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะแอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ